บ่อยนางนั่งรอ นางก็นั่งรอนะคะเด้อ นั่งรอเป็นผู้แบบ มารยาทดีแฮงถ้าเบิ่งหลังจาก อาบน้ำเสร็จ อืมหาลงลงมา หนึ่งสองสาม อาบน้ำเสร็จนางก็สิ ประมาณนี้ค่ะ อารมณ์ดีนะคะ ผ่านท่านเนี่ย ไปเลยเห็นคน คน อันนี้โซฟากันพี่แต่นั่งเฮ็ดได้ค่ะขาดเบิด ขวดพุ่นน่ะ ควร ควรเบิดขาดเบิด มีแต่นั่งเฮ็ดได้ค่ะเนี่ย อารมณ์ก็สิประมาณนี้ค่ะเวลาอาบน้ำเสร็จอะค่ะ อารมณ์ดีค่ะ จนโซฟาขาดเบิดค่ะ พอน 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 วิธีไอ้เฮ็ดให้ขนแห้งของนาง ก็สิเปิดพัดลมเป่าให้นางนะคะเด้อ เปิดพัดลมเป่าให้นางนางก็สิ เย็นสบายแล้วนางก็สิพุ่น เฮ็ดให้ขนแห้งเองอัตโนมัติ เปิดไดร์บ่ได้เพราะว่านางย้านไดร์ ไดร์เป่าคนละเคยเป่าแล้วนางย้านไดร์นะคะก็เลยเอาพัดลมแทน พัดลมแทนให้ขนแห้ง พุ่นน่ะโอ้อารมณ์ดีคักเนาะพุ่น พอด เส้นหมี่ นี่นางจับจับปีหน่อยนางบ่ได้ได้มามากนางบ่มักจับปีเป็นหมาที่หวงปีแฮง จับบ่ได้เด้อค่ะถ้าฟังนางเด้อ นะ ถ้าจับบ่ได้ค่ะนางหวงปีนาง อืม ไม่ไม่ไม่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อารมณ์ดีค่ะอารมณ์